รัฐบาลได้ประกาศให้วันที่ 2 เมษายนของทุกปี อันเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นวันอนุรักษ์มรดกไทย เพื่อเทิดพระเกียรติองค์เอกอัครราชูปถัมภกมรดกวัฒนธรรมไทย ด้วยทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ทั้งทรงพระราชทานแนวทางในการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทย โครงการพระราชดำริเพื่อการรังสรรค์พัฒนาด้านมรดกวัฒนธรรม ตลอดจนโครงการเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนแบบบูรณาการนั้น กำเนิดขึ้นจากการเสด็จพระราชดำเนินติดตาม พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ไปทรงเยี่ยมราษฎรทั่วทุกภูมิภาค ประกอบกับพระอัจฉริยภาพและความสนพระทัยในศาสตร์และศิลป์หลากแขนง อาทิดนตรีไทย ดนตรีสากล จิตรกรรม ประวัติศาสตร์ โบราณคดี และด้านอักษรศาสตร์ ก่อให้เกิดโครงการตามแนวพระราชดำรินานับประการ ที่ทรงสืบสานพระราชกรณียกิจอย่างจริงจัง ต่อเนื่อง จนถึงรัชกาลปัจจุบัน ทั้งโครงการในประเทศไทยและความร่วมมือกับต่างประเทศ ทรงสนับสนุนให้ดำเนินงานอนุรักษ์วัฒนธรรมด้วยการเรียนรู้ สร้างเครือข่ายและขยายผล โดยมีพระราชดำริว่า เยาวชนและประชาชนควรมีความรู้ความเข้าใจ เห็นคุณค่า ไม่ละเลยหลงลืมวัฒนธรรมที่ดีงามและความเป็นไทย เกิดความภาคภูมิใจและรักท้องถิ่น ร่วมกันธำรงไว้ซึ่งขนบธรรมเนียมประเพณี และศิลปวัฒนธรรมของชาติ อันเป็นเครื่องหมายของความเจริญ ด้วยพระอัจฉริยภาพ พระปรีชาสามารถในศิลปะหลายสาขา ทรงเป็นปราชญ์ที่มีความรอบรู้ด้านวัฒนธรรมอย่างแท้จริง เป็นที่ประจักษ์ คณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ ได้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระราชสมัญญา วิสิตศิลปิน เมื่อพุทธศักราช 2546 วันอนุรักษ์มรดกไทย จึงเป็นวันที่ประสบนิกรชาวไทย จะได้ร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ได้พร้อมใจกันเจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท ในการอนุรักษ์ และปกป้องรักษาวัฒนธรรมไทย ร่วมสืบสานมรดกภูมิปัญญาของบรรพบุรุษให้ยั่งยืนสืบไป ตามพระราชปณิธานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี